สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชีกกอกนะคะ บ่าวมืดก็ลงมือนะคะ ทำที่เก็บปลาร้านะคะ ปลาร้าจะมาวันที่ 10 อันนี้ก็วันที่ 6 7 8 9 10 เร่งมือ เพราะชั้นวางยังไม่ได้วาง ต้องเร่งมือนะคะ ช่างมืดออกมาแต่เช้า
ตรงนี้เป็น
เอาช่างมืดออกมาแต่เช้าเพื่อมาทำสิ่งนี้
เช้าเนาะ เป็นเที่ยง
ตอนนี้ก็ประมาณ 11 นาฬิกา
อยากทำโมเมนต์ อยากทำโมเมนต์
อันทั่วไปแล้ว
เอาไปแล้ว
ไปแล้ว เมื่อวานนี้ทำไม่ได้เบิ่งคลิปบ่
บ่
เอาข้าวไปสีก็เลยซื้อ เมื่อวานนี้เอาข้าว เมื่อวานนี้เอาข้าวไปสี
ข้าวก็เหลือยังข้าวไปสี
เอาข้าวไปสี เขาอยากกินข้าวไหมเขาว่า
โอ้ย
อยากกินข้าวไหมบัดนี้
ก่อน
อยากกินข้าวไหมก็พาเดี๋ยวเอาไป
ข้าวกอกเหลือง
ก็เลยพากันเอาไป
เก็บของเก่าไว้
เอาไปแล้วก็ พอดีเห็นรำเยอะก็เลย อ้าว ซื้อ ซื้อแล้วก็เลยเอาไปส่งไว้
กินข้าวเก่าหมดกันเนาะ
จักแล้ว เขาอยากกินข้าวไหม เขาว่าก็เลยไปสีสองกระสอบ สีแล้วกินลองดูมันหอม มันหอมตอนตาก ตอนตากนะมันหอม อยากเพื่อก็ดี เอาไปก็ไป ไปสี
เออ บ่แม่นดอก คนเว้าไปนี่แหละ คนอยากแลกคนคิด มีมาหลายเป็นหมอนจ้ะ
ก็เป็นได้มือได้ลุงสีตั้งแต่ปีแล้วนี่ก็กินได้อยู่ได้
โอ้ มันกินได้แล้ว
ลุงสีแต่ปีที่แล้วนี่ก็ยังกินได้อยู่
กินแซ่บบ่ล่ะ
ก็กินได้อยู่เขาเนาะ เพื่อละเอียดแต่ละเม็ด ก็แซ่บอยู่ ก็กินคู่มื้อ
กัดแขวข้างๆ บอกเนาะ
ก็กินคู่มื้อเนาะ บ่มีก็กินแหละเนาะ มันบ่มีเฮ็ดแนวใด ก็กินไปนั่นล่ะ เพื่อจะได้แต่ละเม็ดแต่ละหน่วยนะ บางแน่เฮ็ดยากลำบากอะ ตามไปดู FC มืด ถ้าบ่มีคนละครึ่งบ่
บ่ได้
บ่ได้เฮ็ดบ่คนละครึ่งคือเขานะ บ่ เขาพาไปใช้คนละครึ่งแล้วได้นี่
ได้คนละครึ่ง
ชั้นแรก ชั้นสอง ชั้นสาม ใครโทรมาเนาะ
พวกโทรมา พวกร้านก๋วยเตี๋ยวแหละ
อ๋อ กินน้ำมันบ่ นั่นเลย อ้าว สิไปฮอดเย็บแผลพุ่นบ่ เอา อ้าว มันเฮาโรคป่านนั้นติ เออ ก็พาเสือไปโรงพยาบาลซะ แล้วไปนั่งอยู่บ่
โอ้ ไปยังหลายคนเลย
ฮะ
เอาไปซื้อของเด้อ
เออ
เอารถไปซื้อของเด้อ
โอ้ยกินข้าวยัง รถถ้าเราไปซื้อของเหรอ
อืม
เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวสักคนอันไปสองกล่องเท่าเดี๋ยวเอาจะบ่เมื่อ
อืมไปกินแล้ว
ฮะ เออไปไป เอาเราไปซื้อของเดี๋ยวเขามาจะก่อนไปซื้อข้าวเขาก่อน พาซื้อไปโรงพยาบาลก่อน
วันแล้วไม่พากันมาเปิดสักที
มา
เออ
สวัสดีค่ะ
ทำคลิปทำคลิปทำคลิป
สวัสดีค่ะมาเด้อ
อย่าชี้ไม่รอใครเด้อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเรามาเปิดกล่อง
มาเด้อ กล่องสมบัติ
ปริศนาใครส่งมา
นั่น มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะมีอะไรเนาะ
อ๋อมันมี 3 กล่องไม่ใช่เหรอ
สอง
มีอะไรมีอะไรย่าชิ
อ๋อเหรอ
อันที่สามมาของ
โอ้ โห
จาก
มีเตาะแตะ
คุณแม่
มีใครส่งอะไรมา
ด้วย มีเตาะแตะ
จากคุณแม่สาค
โอ
โอ้
ร
้
โอ้โหเยอะขนาดนี้เดียว
ส่งมาที่นา แล้วก็ให้ตาซาน
เออ
10กระปุกแล้วก็
โอ้โห
แอนนับทีละ 10
แม่แล้วก็ปู่
บอกมันมี
สอง
ของย่าพา 10
100
สี่
กระปุกแล้วก็ที่เหลือก็
ห้า
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปุ๊แม่
หก เจ็ด
ปลา
น้อง
ไม่
แปด
หมิวนะคะ
รอช่องมนโอมเลยเนา
เก้า 10 10ใช่
นี่
ะจะรีบ
ไหม
ไงมี
ถ่าย
ส
จดหมายน้อยมา
กันทำไมเนี่ย
ว
ด้วย
เออมี
10
ใจร้อน
จดหมายมาด้วย
ไม่10ใช่ไหมนับหมดหรอ
กล่องละ10
แต่ละช่องเนี่ยงึดจริง
กล่องละ10
คนแบบนี้ก็ได้นะถ้ามันสวยๆแบบนี้ก็ได้นะ
จากคุณแม่สาค รน้ำปลาร้า100กระปุก
นะ ไป
เอา
คุณหนูเสือ
เอาเลย
มานับถึง100ไหมถ้าเป็นกล่อง10 10 10 กระปุก
พี่แอนพี่แอนนับแล้ว
ถึง
เอาพูดใหม่
จากคุณแม่สาคร
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ เอาพูดทีนี้
จากคุณแม่สาครสั่งนี่ไง
จากคุณแม่สาครสั่งให้
นี่ไงเขียนบอกว่า
ใคร
จากคุณแม่สาคร
สั่งแม่สั่งน้ำพริกแม่นกน้อยนาแก
น้อย แก่
อืม
100กระปุกมาที่นา ให้ปู่ผ่องย่าพา10กระปุกให้ตาซาน10กระปุก
ป้าแจก
แต่สารยายสมควร
นอกนั้นก็แจกจ้า
ก็พูดชื่อคู่ด้วยนะ
จ้า
อืม
มันรุ่นเดียวกันไหมมันคนละรถหรือเปล่า
ป้าบอกว่า
แต่แอนต้องอ่านดิ
คนละรส
เหรอ
รถอะไรบ้าง
มีรถเบนซ์รถยนต์รถ
น้ำพริกตาแดงน้ำพริก
เออ
ข่า
มาเร็ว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 
น้ำพริกแม่นกนาเก
น่ะ 1 2 3 4 5
น้ำพริกปลาย่าง
เอา
6 7 8
พริกปลาย่าง
9
ไปย่างต้องกินกับไข่ต้มเนาะ
10อ่ะกองหนึ่ง กองหนึ่งแล้วนี่ อ่ะหนึ่ง
ย่าทำอย่างนี้มันจะสวย
มีไหม เอาไว้นานเห็นไหม
ไปจับตูดไปเลย
น้ำพริก
ตอนนี้เรากำลังทำคอมเมนต์ในการเช็คน้ำพริก
เช็คทำของนะคะเช็คสต็อก
คือสวนี่เก่งทุกอย่าง
ไป เท่าไหร่ไปเอา
น้ำพริกแม่นกน้อย
คุณแม่สาคร
มา
อ๋อคุณแม่สาครสั่ง
จ้าคุณแม่สาครจ้า
อุดหนุน นั่นแหละแต่ว่าเป็นน้ำพริกนะของแม่
นับเลยกองละ 10
จ้าแต่
นกนา
น่ะ
คุณแม่สาคร
แกบอก
กองละ10น่ะนับน่ะมา อย่ามาถอยมาอีก
เออ
คุณแม่
100
นี่
สาครนะคะ
กระปุก
นี่
อ๋อ
100กระปุก
ยังไม่ถึง
มันนะ มันขาดสิ
นี่ไง นี่ไง
มันขาดสิงั้นน่ะ
ฮะขาดสักกระปุกวะนี่
นับทีละกองเท่าไรกองละ10
เขาบอก 100
เออก็แม่นละ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ก็แม่นละ
ขาดดิ
ขาดกระปุก
ขาด เท่าไหร่
สองกระปุก
ขาดสองกระปุก ขาดสองกระปุก
ได้
กล่องร้อยร้อยมันร้อยร้อยบ่
เออ
3
ในใบหาเขียนไว้นะใด
อันนี้เขาแถมมาให้เปล่า
ก็นับที่มันมี100กองหรือเปล่าล่ะ
ใบหาเขียนนะใดใบฮะ
ก็เห็นป้าบอกว่า100 กระปุก
9
เออ100กระปุกอ่ะมันก็ขาด
งั้นก็ขาดไป2
ขาดสองกระปุก
ในใบหาเขียนเพลอเนี่ย
เขียนว่าอ่ะ100กระปุก
ทนเดพี่แอนนะเดี๋ยวอ่าน100 กระปุกแค่นั้นบ่
100 กระปุก เออเนี่ยจากคุณแม่สาคร
จากคุณแม่สาครน้ำพริก100กระปุกขาดไป
สองกระปุก
2 กระปุกนะคะยังไม่ได้ไปไหนเลยยังไม่ได้แกะเพิ่งแกะ
ยังไม่ได้แกะเลยนะคะท่านผู้ชม
ค่อยไม่ได้เอาถุงเสื้อใด
แสดงว่าคนที่ส่งมา
เขานับไม่ถึง
นับไม่ถึง นับผิด นะคะเดี๋ยวท่านใดที่ดูคลิปนี้นะคะก็ไปคอมเมนต์บอกแม่นกด้วยนะคะ
โอเคแปลว่าแม่ ยังไม่ครบ
อ๋อเสือไปบอกเองโอเค
โอ้เสือโทรเลยใช่ไหมเมื่อกี้เนี้ยบ้า